สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลี วันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรดีแล้วก็ง่ายอีกเช่นเคยนะคะ ครีมสูตรนี้จะช่วยในเรื่องผิวชุ่มชื้น ลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ยังช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้น้ำมันโรสฮิปหรือว่าน้ำมันที่สกัดจากลูกกุหลาบป่านะคะ นี่คือส่วนตัวสกัดเองนะคะ ในส่วนของน้ำมันโรสฮิปเนาะก็จะเรียกชื่อว่าน้ำมันโรสฮิปเนาะสรรพคุณของน้ำมันโรสฮิปจะอุดมไปด้วยกรดไขมันและวิตามินซีวิตามิน E วิตามิน D นะคะ แล้วก็ เบต้าแคโรทีนนะคะและธาตุต่างๆนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย และจุดด่างดำนะคะ และลดแผลเป็นที่เกิดจากสิวนะคะ และจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ สูตรนี้พาทำไปแล้วนะคะ ใครจะทำไป ดูในคลิปได้เลยนะคะ เราจะใช้ น้ำมันโรสฮิปอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ เราจะใช้อยู่ที่ 1 ช้อนชา อู้ตายไปหมดแล้ว นี่นะคะ 1 ช้อนชา น้ำมันโรสไม้กลีเซอรีนนะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ในส่วนของกลีเซอรีนเนาะ เราจะใช้กลีเซอรีนอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ ในส่วนของกลีเซอรีนก็จะช่วยผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยผิวของเรากระจ่างใสนะคะ นี่เลยนะคะ ใช้ไปเลย 1 ช้อนชานะคะ ในส่วนของกลีเซอรีน มันดอกกระดังงานะคะ ในส่วนของน้ำมันดอกกระดังงาสรรพคุณของเขาจะช่วยบำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็จะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยนะคะ ป้องกันการเกิดริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันดอกกระดังงา เราก็จะใช้อยู่ที่ครึ่งถึง 1 ช้อนชานะคะ เนาะ1ช้อนชาใช้นี่นะคะ ตัวต่อไปคือน้ำมันโรสแมรี่นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ในส่วนของน้ำมันดอกกระดังงาก็เหมือนกันนะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ใช้ baby oil จอห์นสันหรือน้ำมันมะพร้าวจากสกัดเย็น หรือน้ำมันเมล็ดถั่วอัลมอนด์ใช้แทนได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีนะคะ ในส่วนของน้ำมัน โรสแมรี่นะคะ สรรพคุณของเขาจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระชะลอริ้วรอยก่อนวัยปกป้อง ปกป้องผิวนะคะที่เหี่ยวย่นนะคะ แล้วก็ยังช่วย เรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และช่วยรักษาสิวช่วยให้ ผิวกระจ่างใสอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันโรสแมรี่นะคะ ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณครึ่งถึง1ช้อนชานะคะ นี่เนาะ1ช้อนชาใส่ไปเลยนะคะ นี่เลยนะคะเขาจะหอมมากๆเลยนะคะ น้ำมันแต่ละตัวกลิ่นอ่อนๆนะคะ นี่เลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ เจลว่านหางจระเข้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้ก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยดับพิษร้อนต่างๆเลยนะคะ สรรพคุณครอบคลุมจักรวาลเนาะ เจลว่านหางจระเข้เราก็จะใช้อยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะ นี่นะคะ เราใช้ไป2ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นเราก็มาคนให้เข้ากันเลยค่ะเขาจะเนียนสวยมากๆแบบนี้เลยนะคะ เราตีเข้ากันแล้วนะคะ เรามาทากันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เนื้อเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ เนื้อของเขาจะเหลือง เนียนสวยมากๆแบบนี้เลยนะคะ ครีมสูตรนี้ใช้ได้เช้าและก่อนนอนเลยนะคะ เขาจะหอมมากๆเลยค่ะ หอมน้ำมันแต่ละตัวนะคะ น้ำมันดอกกระดังงาก็จะหอมมากๆ หอมกลิ่นอ่อนๆนะคะ แล้วก็มาผสมน้ำมันตัวนั้นตัวนี้เข้า โอ้โหหอมสุดยอดเลยค่ะ เขาจะไม่เหนียวนะคะ น้ำมันแต่ละตัวเขาจะไม่เหนียว เขาจะไม่เยิ้มนะคะ ก็จะไม่เหมือนน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ทาเข้าไปแล้วน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นบางคนก็จะไม่ชอบบางคนก็จะแพ้ บางคนก็จะบอกว่าไม่ชอบว่ามันมันเกินไปมันเยิ้มเกินไปนะคะ แต่น้ำมันทุกตัวที่พาผสมลงไปไม่มีการเหนียวเหนอะหนะไม่ทำให้เยิ้มนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะยังไงก็อย่าลืมทดลองทำใช้นะคะใครอยากมีผิวที่ดีผิวที่สวยผิวที่สดใสผิวที่อ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ